พบกับผมวุฒิป่าไผ่ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง แกงครับ แกงหมูใส่หวายครับ มื้อนี้ถ้ากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ เห็นไหมครับนี่ หวาย เอานำป่านำดงนี่แหละครับ ทางเทื่อขึ้นไปเอาเทิงเขาพุ้น มันหายากคือกัน เบิ่งไปเบิ่งมา นี่แหละครับ
เบิดแล้วบ่
น้ำใบยานางครับ
เปื่อย
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ถ้ากิน ถ้ากิน อย่างอร่อยครับ
บ่ยามคนจะปก
เจอเชฟระดับฝีมือ
เดี๋ยวมันก็ดันขึ้น มันก็
เชฟระดับพระกาฬ ครัวคุณเตอร์เหรอครับ <laughs> เบิ่งหน้าครัวคุณเตอร์บ่ นี่ นี่
FC พี่วุฒิมา
ครัวคุณเตอร์ครับ นำเสนอ
มีข้าวคั่วใส่
ก็เฮ็ดช่วยกันนี่แหละครับ ต่างคนก็ดังได้นั่นได้นี่
แบ่งหน้าที่กัน
ช่วยกันหลายคน สามัคคีกัน จั่งสิได้กิน
สามัคคีคือพลัง
ใช่ครับ
ไม่ยากครับ
นี่แหละครับ ถ่ามันสุกบัดนี้ ถ่ามันสุก นี่ก็ครกไทยประดิษฐ์ครับ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองกับมือเลย ครกไทยประดิษฐ์ หาบ่ยากครับ วัสดุนี่ เอาตามป่าตามดงนี่แหละครับ เด็ดเอาตามข้างทางนะครับ ผักหยังก็ได้ มาใส่ โอเคพี่น้อง แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวจั่งถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ โอเคครับ